น้ำเต็มท่งไฮ่ท่งนาพี่น้องเอ้ย บาดนี้เนาะ เข้าสู่ฤดูลงไฮ่ลงนาอย่างเป็นทางการพี่น้องเอ้ย บาดนี้เนาะ ปาโต้ พี่น้องเอ้ยเนาะ บรรยากาศมันก็คืออะไรพี่น้อง ฝนตกฝนรินลงมาเนาะ <laughs> ปาโต้ พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่เนาะ ฝนตกเมื่อคืนนี้กะพี่น้องเอ้ย ตกแฮงอีหลีเด้เนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย น้ำเต็มท่งไฮ่ท่งนาเด้อบาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ปาโต้ พี่น้องเอ้ย หลายผู้หลายคนก็เริ่มตกกล้าตกบุ้งแล้วเด้บาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ปาโต้ แนมไปทางใดกะชุ่มฉ่ำบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ชุ่มเย็นแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย ปาโต้เนาะ ทางเข้าบ้านน้องด้าแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้โห โอ้โห โอ้ย ใหญ่ดี โอ้ย ปาโต้ พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้มาตั้งแต่โดนนานพี่น้องเอ้ยเนาะ มาอีกมื้อนี้สวนอ้อยพี่น้องเอ้ย สวนอ้อยที่ว่าใกล้กับบ้านน้องด้านี่ ปาโต้ พี่น้องเอ้ยเนาะ ใหญ่สูงงามคักแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ พร้อมทางอันมืดฟ้ามืดฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ บรรยากาศตอนนี้กะครึ้มๆ พี่น้องเอ้ย โต้ เนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ้อกับช่องบ่าวแสนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา พบพ้อกับช่องบ่าวแสนมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ทางบ่าวแสนเดินทางเข้ามาทางบ้านของน้องด้ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่ามิดช่วยม้อยมิดจีดีพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ฮู้ว่าไปทางใดเบิดเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอามามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ทางบ่าวแสนก็สิเข้ามาเบิ่งเฮือนเบิ่งซานเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เรื่องที่ว่าเพิ่นสิเทปูนเทหยังหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ จั่งใดเด้เนาะ ทางพ่อเพิ่นได้เฮ็ดแล้วบ่ หรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ามีทางอันเอื้อยนกยูงเนาะ เพิ่นได้ฝากเงินมาให้บ่าวแสนสั่งแร่ทราย แล้วกะกับปูนเนาะ มาให้พ่อน้องด้าให้เพิ่นเทหม่องที่ว่ายังบ่ได้เทตอนนั้นเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ หรือว่าจั่งใดเพิ่นเทแล้วบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวเฮาสิเข้ามาเยี่ยมมายามเบิ่งก่อน จั่งใดกะถ้าติดตามเบิ่งในคลิปเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ไปเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปหาทางเพิ่นก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ยเนาะปาโธ่พี่น้องเอ้ย ก็บ่จิตคือเก่าเนาะ
โดยพี่น้องเอ้ยสบายดีสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ปา โธ่เนาะ
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ
เตรียมไว้แล้วบ่เสื้อกันฝนเจ้าน่ะ
บ่ยังบ่ยังยังบ่ได้เตรียมเลย
ยังอยู่ บ่ได้ยามนี้ต้องเตรียมไว้ได้บ่จิต
บ่ได้ก็คือแบบมื้อวานนี่แหละเนาะ
แม่นบัดมันตกมาบางเทื่อแดดๆอยู่ก็จากมาแล้วเด้ฮอดยามเพิ่นแหละ
เร่งอยู่พี่น้องเอ้ย ฮอดยามแล้วพี่น้องเอ้ยใกล้แล้วเนาะใกล้สิฮอดยามไร่ยามนาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น แม่น ถ้ามันว่าสิ้นอีกเดือนนี้ปุ๊บนี่มัน
มื้อไปมื้อบ่แล้วบัดนี้
เต็มที่เลยเด้บัดนี้เนาะ
เต็มที่เอา
เออ
ใกล้ฮอดยามดำนาแล้วติ
เออโอ้ยเนาะ
<laughs> ไวอยู่เด้ล่ะบ่เสร็จ ไวอยู่
ก็บ่ไหวแล้วเราก็หยุดเบิกโดนหนึ่ง
ฮะ ไวอยู่บ่จิตนะ <laughs>
ฮะ บ่ได้ไวปานใด <laughs> เออพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะ
โธ่ เอาน้องด้าเพิ่นอยู่อยู่บ่มื้อนี้เนาะบ่จิต
เบิ่งดูหาคือเห็น
คือ
คนไฟอยู่เด้อบ่แสนเบิ่งดู
ควันไฟบ่
นี่
มืดฟ้ามืดฝนคักแท้เนาะ เอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะน้องลาเพิ่นก็บ่อยู่ซ้ำบาดนี้เนาะเฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ จักว่าเพิ่นไปโรงร่ำโรงเรียนแล้วบ่จักพี่น้องเอ้ย เนาะ น้องด้าน้องต้นกล้าได้แต่เก่าเนาะ เพิ่นบ่ได้เล่นขี้ตมบ่เดี๋ยวนี้เนาะพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าเล่นตรงนี้ยักเบิ่งดูเนาะคือว่าน้ำอ่างหลายอยู่
ถือเสื้อผ้ามา2-3โตวพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นเสื้อยีนที่ว่าทางพระอาจารย์เพิ่น ฝากไว้นำหั้นแหละพี่น้องให้ไว้ไปแจกหั้นแหละเนาะแต่ว่ามื้อนี้เบิ่งเพิ่นคือสิบ่อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าก็สิเอาไว้นี่ก่อนเนาะเดี๋ยวมื้อใดมามื้อใด ก็ต้องมาหาน้องด้าต้องเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนาะ จั่งสิพ้อเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าอันนี้เอาไว้ก่อน ให้จะเอามาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้เสื้อกันฝนอันนี้ บรรยากาศฝนๆที่ต้องได้เสื้อเตรียมเสื้อกันฝนเด้พี่น้องเอ้ย40 45,000บ่ได้บ่จิตเอ้ย
โอ้ มันคืออยู่
โดย เนาะซื้อ นม ขนมพี่น้องเอ้ยมาต้อนน้องด้าเพิ่น โตไปเดี๋ยวเราเข้าไป หาทาง คือสิแม่นลุงน้องด้าเนาะอยู่เรือนนี่พี่น้องโอ้ไม้จังไผเพิ่นเอามาเฮ็ดหยังเด้อันนี้เนาะ ยาวคักแท้อันนี้ โตต้นหมกม่วงเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะคือสิเบิดยามเป็นหลอกแล้วบัดนี้เนาะ เออ เพราะว่ามาช่วงมื้อหนึ่งเห็นหมากเห็นหยังอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าก็เริ่มใหญ่กว่าเก่าแล้วแหละพี่น้องเอ้ยปีหน้าให้ใหญ่กว่านี้ปีหน้านี่เนาะ หลายต้นพอสมควรอยู่เดะเนาะ ไหนเด้คือมีสมออยู่เนาะ <laughs> โถ่ทางลุงเพิ่นอยู่นี่เนาะโดยสบายดีได้เด้อเนาะ โธ่ใช้อันนี้คือเฮ็ดหยังอยู่อันนี้
หือ
ฮะ ใช้น้องด้าไปทางใดแหละ
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
โดย
โอ้เพิ่นบ่ทันได้หยุดบ่
ยัง
ยังบ่ทันได้หยุดติ
โดย
เออยังบ่ทันได้หยุดเนาะมื้อใดก็เพิ่นหยุดนี่
จังหวะ บ่ได้ก็บ่ได้ถามหลาน
บ่ได้ถามเพิ่นเนาะ
โดย
บัดแม่เพิ่นได้ซะแม่พ่อกับแม่เพิ่นไปทางใด
เมื่อวานนี่ไปปลูกมันวาน
อ๋อไปปลูกมันมื้อนี้เด้
วานนี่พ่อเพิ่นไปเอาบักตาลเพราะแต่ก็อยู่ตลาดหลักสามนั่นแหละ
แต่ว่าแม่เพิ่นน่ะยังไปขายเครื่องอยู่บ่
โดย
โอ้ยังบ่ได้ตกกล้าบ่นี่ยังบ่ได้หว่านบ่นี่
ยัง
ช่วงใดแต่เก่า
เดือน6
เดือน6 ยังฝนตกอยู่แต่ว่าหากยังบ่ได้เฮ็ดแม่นบ่
โดย ยัง
อ๋อมันยัง มันไวโพดได้เนาะคันว่าเฮ็ดกันเนาะ
โดย
จักหน่อยตกกล้าก่อนแล้วว่าเห็นน้ำหลายๆที่พากันไปตกกล้าก่อนนี่มันแหล่ใส่ได้โหเนาะ
โดย
<laughs> อ๋อว่าแล้วก็ ฝนตกก็จริงอยู่แต่ว่ายังบ่ทันได้ฮอด ช่วงเวลาเฮ็ดเนาะ แต่ก็เดือน6เลยแม่นบ่ โดย มีแต่ว่า ถ้าให้ฮอดก่อนเนาะรถไถคันนั้นบ่อันไถนาปีนี้ก็
โดย โดย
<laughs> ใส่ชุดลงตมเลยเนาะ
โดย
แบบบ่ได้อัน นั้นออกเลยพี่น้องเอ้ย น้องด้าเพิ่นก็บ่อยู่มื้อนี้เนาะเอาอันนี้ไว้ให้เพิ่นแหน่เนาะ ฝากไว้ให้เพิ่นแหน่เด้อ
โดยโดย
ข้าวต้มขนมเนี่ยเขาว่าทางอายะนี่ก็แกะกินขนมนี่ บ่ได้มาหาเพิ่นแต่โดนแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมาก็บ่พ้อเพิ่นซับมีแต่ว่าพุ่นแหละเอาไว้มื้อใหม่พุ่นแหละเนาะ
โดย
เพิ่นบ่ทันได้เทนี่เนาะ
ยัง
นี่เด้ว่าสิเข้ามาเบิ่งตัวนี้แหละอ้ายนี่ ปูนประมาณจักสอบนี่ถ้าว่าเทตัวนี้น่ะ
เพิ่น เว้าบ่ประมาณ10
10ปลายบ่
โดย
10สอบเนาะหรือว่า15สอบบ่หรือว่า10สอบนี่ก็น่าจะพออยู่เนาะ เพราะว่ายังบ่ได้เทเลยพี่น้องเนาะนี่เพราะว่าทาง ตอนนั้นน่ะปูนเบิดก่อนแล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยบ่ได้เทมีแต่ได้ก่อตัวนี้ออกมาซื่อๆพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเทนี่ยังบ่ได้เทเนาะ ถ้ามันคือว่าเทก็ เทมาฮอดพี่เลยบ่
โดย
เทเชื่อมต่อกันไปเลยเนาะ เสร็จเทต่อกันไปนี่เลยพี่น้องเอ้ยนี่แหละเห็นบ่เวลาฝนตกฝนหยังมานี่ก็มันแบบโอ้โธ่ แต่ว่าเฮทรายเพิ่นนี่สิมาส่งเฮาอยู่บ่นี่เนาะ มันต้องช่วงให้ฝนถิ่มช่วงก่อนหน่อยหนึ่งเนาะ
โดย
จังสินั่นไล่พี่น้องเอ้ยเนาะ โธ่ พี่น้องเอ้ย ต้มหยังซะนี่
ก็บ่ได้อื่น
ฮะ ต้มอึ่งโอ้ คักแล้วซะนี่เนาะ <laughs> เบิ่งไข่เบิ่งก่อน โธ่พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ห้องครัว ห้องครัวเป็นทั้งห้องครัวห้องนอนเลยบ่นี่ ไผจะนอนอยู่นี่น่ะ อ๋ออันน้องต้นกล้าครับเจ้าบ่ น้องแต่ เพิ่นนอนอยู่นี่เนาะ พี่น้องเอ้ย <laughs> น้องแต่นอนอยู่นี่แล้วก็ ครัวเพิ่นก็เอาไว้อยู่เพิ่นติบข้าวติบน้ำเพิ่นก็ไว้ไปซี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ไว้ไปซี่เลยนี่ แต่ว่าแต่ก็มีห้องนอนนำ เพิ่นก็ แยกกันนอนหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ นอนอยู่นี่เลยเพิ่นก็พี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดห้องครัวให้ก็เป็นส่ำห้องนอนนะบัดนี้เนาะ <laughs> แต่ว่าเพิ่นเรื่องเพิ่นนึ่งข้าวนึ่งน้ำนะเพิ่นนึ่งอยู่นอกแต่ว่าเรื่อง เป็นติบข้าวติบน้ำนะเพิ่นเอาไว้นี่ได้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะมันบ่ได้คอนได้หยังเด้ ตัวข้าวเพิ่นก็ยังอยู่เนาะ คักอยู่คักอยู่พี่น้องเอ้ย โธ่ทางนี้ได้เป็นจั่งใดทางนี้ โอ้ฝนตกมาแล้วชอบไปเบิดเลยเนาะ โอ้เบิ่งแหน่ทางนั้นน่ะ อันนะน้ำเต็มภูเวอร์อยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้อัน บัดเฮาสิตกกล้าดีบ่ได้มีน้ำไปสิได้นี่ <laughs> สิได้หว่านพอกหว่านพงไปอึกกระทึกได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ พอฮอดช่วงเวลาเฮ็ดดีๆนี่ อันนี้โหน้ำเต็มเลยพี่น้องเอ้ย อาจสิบ่แล้วก็คันคือว่าสิหว่านตอนนี้เลยก็ย้านว่าฝนทิ้งช่วงบัดมันแลดมาบัดแฮ่งแม่นเรียบร้อยนะกล้าเฮาบ่มีน้ำนองน้ำหยังเนาะ โธ่พี่น้องเอ้ยโอ้หนองตัวที่ว่าเพิ่นพากันขุดเอาดินเข้ามาน่ะเป็นหนองนั่นเป็นหนองน้ำเลยเด้อฮะ แต่ว่าหม้องนี้จักเพิ่นสิเฮ็ดหนองเนาะ <laughs> โธ่พี่น้องเอ้ยฝนตกฝนรินมาก็ไหลเข้าไปเลยแถวนี้เนาะ คันเฮาแถวเทพื้นเทหยังนี่ก็มันก็สินั่นอยู่เนาะ
ว่าเบิดหลายสอบเติบอยู่ดอกเนาะ
ประมาณ20บ่เนาะหรือว่าเป็นโตนได้บ่เนาะ
เป็นโตนติฮอด10บ่10สอบก็
15สอบเนาะ15สอบใช่บ่15สอบ
ประมาณนั้นบ่
ประมาณ15สอบปูนแดง
เทบางก็ได้อยู่คือว่าได้10สอบ
10สอบบ่มันก็ยาวพุ่นเลยเด้
อืม
เทออกมาพี่แล้วก็แห่ทรายรถอย่างละครึ่งรถหนึ่งเนาะ
อืม
รถหนึ่งมันก็ล้านห้าล้านหกล้านเจ็ดล้านแปดเพิ่นบ่จักเดี๋ยวนี้
อืมแม่นอยู่
ทางเข้ามายากสิโอ้แฮ่ง จักสิแนวใดเด้พี่น้องเอ้ยเนาะสิได้คุยกับอันว่าเพิ่นมาส่งแห่ส่งทรายก่อนแต่ว่าหากอย่างละครึ่งนึงก็พอแล้วนี่แหละ
โอ้โจะก่อนแบบให้มันมั่งก่อนจักหน่อย
พอแล้ว แม่น
แม่น
คือช่วงนี้น่ะคือยังสั่งหยังมาบ่ได้แต่ว่าเรามาเบิ่งก่อนมาเบิ่งสถานที่ก่อนว่ามันสิแนวใดซี้นะกับอีกอย่างเราก็บ่ได้มาหาอั่นเพิ่นแต่โดนแล้วเนาะ
มาเบิ่งก่อน
ก็เลยมาอัปเดตเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ มาก็บ่พบทางน้องด้าเพิ่นยังเข้าโรงเรียนอยู่เนาะโอ้คิดว่าเพิ่นหยุดแหละ เห็นว่าตารางนี่ก็เพิ่นเทพกเทพื้นเทก็ โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะสะอาดสะอ้าง โธ่ได้บอกได้บล็อกเพิ่นก็ยังหั้นน่ะพี่น้องเอ้ย อึ๊บ ยังบ่ได้กินข้าวติลุง
ยังต้มปลาแดก
ยัง ฮะ
ต้มปลาแดกอึ่ง
ต้มปลาแดกอึ่ง
ต้มปลาแดกเออ
โดย
อืม
เอาคือว่าต้มปลาแดกอึ่งมันเป็นตัวอึ่งเลยบ่มีบ่
เบิดแล้วครับเฮ็ดปลาแดก
<laughs> เอาไล่แต่ช่วงกันว่าใหม่ๆพุ่น
โดย
บัดนี้เฮ็ดตะโลไว้
โดย
หรือว่าเฮ็ดปลาแดกไว้เนาะ
เฮ็ดบ่เป็นอันนี้เนาะ ยามมันเน่า
บัดนี้มาต้มมาบัดนี้
คนเฮ็ดเป็นอีหลี
พี่น้องเอ้ยเนาะคักแล้วซะ โธ่ ทางพ่อเพิ่นก็บ่อยู่ไปปลูกมันติ
บ่อยู่ ปลูกมัน
เพิ่นพากันเฮ็ดหยังซะซุมื้อนี้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังซะทาง อัน
เออ
เพิ่นก็ไปปลูกมันนั่นบ่
โดย
ไปปลูกมันแล้วก็ แม่เพิ่นก็ไปขายเครื่องคือเก่าเนาะ
ขายเครื่อง
อ๋อ โดย
ว่าแล้วเนาะมัน
ทางลุงเพิ่นอยู่ เรือนท่าพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าอยู่นาท่า <laughs> อ้ายเฮ็ดหยังซะแต่ละมื้อน่ะไปเฮ็ดหยังเฮ็ดเวียกหยัง
เนาะ หากะหยุดมันแหละไปปลูกมันช่วยเพิ่น
แต่เก่าก็บ่ได้อยู่บ่
บ่
อ๋อ
โดย
น้องแต่เพิ่นยังเรียน อยู่ห้องใดเนี่ย
ห้องป.5
ห้องป.5 บ่
โดย
คันจบห้องป.5 แล้วก็ จบห้องป.5 แล้วก็ยังเรียนต่อม.6 แล้วบัดนี้เนาะป.5 แล้วก็มเนาะม.1
บ่หาก็ม .1
เนาะ
แม่นคักเลย
จบห้องป.5 แล้วก็ขึ้นม
มัธยมเด้มัธยมชั้นที่หนึ่ง
.1 มีม.6 ป.6 บ่ปี
บ่มีบ้านเราบ่มี
บ่มีบ่ป.5 ม.1 ม.2 ม.3 ม.4 ม.5 ม.6
ม.7
ม.7 อีก7ปีพู้
แม่
ปาโต <laughs> บ่ได้ธรรมดาเด้อนี่พี่น้องเนาะการเรียนนี่ก็เนาะ
เพื่อ
โดย
เฉพาะเรียนนี่ก็เนาะตั้งแต่นับตั้งแต่ป.1 นี่ก็5ปีเนาะนี่
ใหญ่ค่าหนังสือเลยบ่จิต
5ปีแล้วบัดนี้เฮามาเรียนอีกพอดี17ปีแล้วเนาะว่าแล้วก็เนาะในการเรียนนี่ถ้าว่าเรียนแต่ละปีแต่ละปีไปนี่17ปีเนี่ย
คือว่ามันยังน้อยเดะคันเราสิออกมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมันยังบัดยังเฮ็ดบ่ได้หั้นนะ ยังเรียนไปก่อน
โดย
ออกมาก็ยังแบบกระเทินคือเว้าแน่หั้นแหละ
โธ่เนาะเฮ็ดจั่งใดบัดนี้มีแต่ว่าเอามาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เบิ่งรั้วเบิ่งสวนเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแล้วก็
โอ้โหเบิ่งแค่ติรถไถจอดไว้หั้นมันยังได้อยู่บ่นี่
เชื่อพอดีอ้อยเอาหั่นแหละ
บ่
ไปอ้อย
ได้อ้อยเอา
คือเห็นเพิ่นว่าอ้ายอยากมีรถไถบ่เพิ่นว่านะเป็นจั่งใดวะคือรถไถมีอยู่ว่ะ
โดย
เพิ่นว่าติดมันยากบ่
โดย
เพราะว่ารถไถที่ว่าเอามาขับตะกี้บ่แม่นตัวนั้นบ่
บ่แม่นคนละคัน
เออ
คนละคันบ่
บ่แม่น
ตัวนั้นบ่ได้บ่ ที่ตัวนี้ โอ้เนาะว่าได้กะเคยติดเบิ่งอยู่เทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม บ่
แม่นเคยติดอยู่เทื่อหนึ่ง
อ้อยบ่
อ้อยเอาแหละ
เออ
โธ่ จั่งใดเฮาบัดนี้เนาะ
อยู่ ก็สิไปเวียกต่อหั้นแหล้วคือว่าแหน่พี่น้องเอ้ย มามื้อนี้ก็ตั้งจิตตั้งใจมาอยู่เนาะแต่ว่าคือเว้าแน่แหละเนาะเวียกงานมันบ่
เฮา
ตรงกัน
บ่เป็นหยังดอกก็มีแต่ว่าเฮามามื้อนี้ก็ยังบ่ได้สั่งหยังเข้ามานะมีแต่ว่ามาเบิ่งก่อนว่า
เยอะมากก็เป็น
ก็มีแต่ข้างนี้นี่เนาะ
เออ มาก็เป็นแบบนี้เลยนี่เพื่อนแบบนี้พี่น้องน้ำลายน้ำตามถนนหนทางน่ะ
ปูน เนาะโอ้
น้ำอ่างก็นาเพิ่นเนาะ นานุ่นก็อ่างมัน
บัดเอาคักแล้วนะก็บัดเฮาฮอดช่วงฮอดยามอีหลีก็ บ่อยากมีเดะ
บ่อยากมีเลยติ
<laughs> บ่ว่าเฮาไถมันก็อีกแบบหนึ่งเด้อบ่จิตเด้นี่
อืม
อันนี้ตอนนี้เฮายังบ่ไถน้ำมันยังค้างอยู่นี่ถ้าเฮาไถแล้วนี่มันน้ำบ่ค่อยอยากอยู่ปานใดบัดนี้
อืมเพื่อสิ ให้น้ำมันคุยเปียกเบิดนี่ติ คือเว้าแน่นะพี่น้องเอ้ย
โธ่เนาะไปพาพี่พาน้องไปเลาะเบิ่งอันฮั้วสวนเพิ่นก่อนปะเนาะ เป็นจั่งใดเพิ่นเฮาใช้แล้วตอนนี้พี่น้องเอ้ย ใหญ่เติบโตเฮาใช้แล้วอัน หมากไม้หมากตอกเพิ่นตอนนี้เนาะ <laughs> โอ้สวนอ้อยเพิ่นนั่นแหละเนาะสวนอ้อยน้องลาไปจักกันนี่บ่ เออต้องลาเป็นเจ้าของสวนอ้อยไปจักดอกกันนี่เนาะ โอ้
ต้นแบบได้แบบม่วงได้บ่ติ
แต่ว่าสวนเพิ่นนี่หาทางเข้ายากหลายบ่จิตเด้ ก็ยังงงอยู่ว่าเพิ่นเข้าไสว่าแต่ละมื้อ
มองต่อปีเนาะ
อ๋อมันเพิ่นก็ใหญ่ดีเนาะ โอ้หมากม่วงหมากเมี่ยงเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ หมากมี่หมากแข้งหมากนองหมากนาวเพิ่นก็พู้ ปาโต หญ้าเริ่มโป่งแล้วพี่น้องเอ้ยต้นมะม่วงพวกนี้หลายต้นเด้เบิ่งก่อนนับเบิ่งก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9ปา
เก่าบ่
เก้าต้นพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอามาปลูกบ่เนาะ เอามาปลูกอยู่เพิ่นเอามาปลูกอยู่เรือนเนาะ
โธ่
ปลูกเรือนเอาจั่งได้กิน
คักอยู่ คักอยู่คักอยู่
ปลูกอยู่นาบ่ค่อยได้กิน
อ๋อนี่เพิ่นอยู่นาอยู่เด้
บ่เว้าบ่จิตนี่แหละ
<laughs>
สิมาปลูกอีกก่อน
เริ่มใหญ่แล้วนี่บ่เหง้าเฮาปลูกลงดินก็เหง้าเพิ่นเริ่มแบบเบ่งขึ้นด้วยนี่เห็นบ่เนาะ
เนาะ อืม
ตอนเราซื้อมามันก็บ่ได้ส่ำนี้นี่
เจ้าบ่ซื้อ
ข้อยซื้อจักมันจักต้นก็ข้อยก็ลืมแหละ
มื้อไปลงทางสวรรค์ก่อนสิแวะซื้อเอาก่อนครับ
ช่วงตอนนั้นข้อยซื้อจักมันจักต้นแต่มื้อนี้พอเสี่ยงซื้อมาเพิ่มอีกบัดนี้นะ
อืม
ข้อยซื้อมาก็จักมันจักต้นแหละ 4-5ต้นบ่ข้อยลืมแล้วข้อยก็หลายเดือนโอ้
ปลูกยามนี้แหละเนาะปลูกยามฝนนี่แหละเนาะแม่นบ่
บ่แม่นว่าหลายเดือนแน่เนาะ ตั้งแต่ผู้ข้อยซื้อมาตั้งแต่ มีรถใหญ่พู้น
อืม
ข้อยซื้อมาให้เพิ่นน่ะไปซื้ออยู่หลักสามพุ่นเด้
อืม
อันนี้ว่าเอาได้ก็บ่เสี่ยงซื้อมาเพิ่มอีกบัดนี้
อืม
โธ่
ปลูกยามฝนเอาเนาะยามนี้มัน ยามแล้งน่ะมันรดน้ำมันนั่นแหละ ยามนี้บ่หารดก็ได้ยามนี้
ยามใดก็ได้บักม่วงอันนี้บ่จิตเด้ปลูกไปเฮามันรดน้ำเอาก็ใหญ่คือเก่า
ผลไม้สามฤดู คือว่า
<laughs> เนาะ
เนาะ คือสินี้แหละว่าซั่นเลย 17 นาที
ไปซะเนาะพี่น้องเอ้ยทางบ่แซนก็สิได้ร่ำลาเลยเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับที่ว่าเข้ามามื้อนี้ก็เด้ออันอ้ายกลับเลยเด้อ บอกทางน้องด้าเพิ่นแหน่ <laughs> บ่แซนก็มาหาว่าซั่น ผู้ใดเดี๋ยวมันแดดๆเดี๋ยวสิสั่งแห่ทรายกับมัน ปูนเข้ามาให้เพิ่นเทตัวนั้นให้มันแล้วเด้อ
แต่มาก็สิมาเป็นมื้อวันเสาร์วันอาทิตย์นี่แหละ
คันก็สิว่าคันแม่นอยู่คันว่าเข้ามาก็บ่สิ้นเดือนนี้เพิ่นก็ปิดแล้วโรงเรียนนี่
อืม
แต่อนุน้อยก็ เข้าอีกอาทิตย์นี้กับอีกอาทิตย์หน้าคือว่าง่ายก็คือสิ้นเดือนนี้นะเพราะว่ามันฮอดวัน อาทิตย์ศุกร์เสาร์สิมานี่ก็มันถึงวันที่หยังก็26บ่ บัดนี้เราเข้าไปอีกก็วันที่31ก็พอดีสิ้นเดือนแล้วบัดนี้
อืม
ถึกวันที่1วันที่1ก็อาจจะเป็นวันอาทิตย์วันเสาร์เลยนะ อาจจะได้ปิดเลย
อืม
พี่น้องเอ้ยเนาะเอาสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะลำลาเลยเด้อพี่น้องเด้อเนาะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำเนาะก่อนอื่นก็ขอบคุญทางเอื้อยนกยูงเนาะที่ว่าฝากเงินมาพี่น้องเนาะเป็น ให้มาซื้อแร่ทรายแล้วก็ปูนให้ทางน้องด้าเพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะก็ขอให้เอื้อยสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเนาะปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมดังปรารถนาเนาะขอให้มีแต่ความสุขกายสบายใจเด้อเนาะ นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนเด้อเนาะสาธุพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอลำลาแล้วเนาะอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ